นี่ครับพี่น้องโรงทานครับ
ไอ้ขยะถังขยะอยู่ตรงไหน
มากินข้าวโรงทานครับพี่น้องครับผม โอ้ผุนเพิ่นหดน้ำกันนะพี่น้อง
ไอ้ สาดเต็มเลยพี่น้อง
สาดเต็มแล้ว
เสือเต็มวัด
สาดสาดสาดเต็มแล้ว ข้าวนะครับข้าวไข่เจียว
วัดบอกบอกเคยเห็นบอกได้สารหลายจำนี้ จากไหนลงรถได้สารหลายเต็มวัดเลยเต็มล้านเลย
ไปล้มไปดิปิวไปดิ
เจียวเจียวที่อยู่บ่แม่
มากันถือเด้อผมเป็นพี่น้องเลยเขาจะกำลังสีด
เขาเจ้ากำลังไข่อยู่เจียวลูก
ตกใจไปได้พี่น้องครับ
เขากำลังเจียวอยู่อัน
ไข่เจียวกำลังไข่อยู่
เขากำลังไข่อยู่เด้อเจียว
ำกำลังไข่
เออไข่บ่นี่แม่บอกว่าเพิ่นกำลังไข่อยู่เจียว
เจ้ากำลังไข่อยู่
ใครไหนป้าใครไหนเนี่ย
อันไข่บ่ทันมีเจ้าของ
วันนั้นทำได้ไหมแม่แม่ไปหาลินพันกันเหรอ
เพิ่นกำลังไข่อยู่เจียว
พ่อสอดเจียวแม่
เพิ่นจังซี่ละเห็นคนรอกับพันไปสั่นละ
ปลากด
หาตำบักหุ่งข้าวนึงนะจ้า
นี่แหละนี่แหละผู้สุราเพ่คนของใจมือแรกนี่ผู้ถือกล่อง
โอ้ย
นี่ อีกดว่าไปทั่วอะไร
ลักษณะ
เอาป่ะดิ เอาป่ะ
ฮะ
เอาป่ะนี่
แซ่บ
เอาใส่หน่อยหนึ่งกดเอาเอายกผักยองใส่ผักขาง
เพิ่นกำลังถอดไปอีก
เพิ่นกำลังเจียวอยู่ไข่อ่ะ
หาตำบักหุ่งแป๊บนึงนะจ้า
เออเพิ่นยังไข่อยู่เจียว นะครับผม ปาด สาดนะ กดเอาไปกินเอาไปกินฮอปปะเอาไปกินหุ่นละ
ขอบขอบคุณมากมากครับผม
ปะนี่เขาเพียวน้ำไหมเหรอ
เอาป่ะตำมื
บอบอ
ไอ้ไปบ๊อบเป็นยังครับแม่ขอบคุณนะครับพ่นอะไรแม่พ่นพ่น
จะจัดเต็ม ป้าเบิ่งเขาเจ้าโหดน้ำ เดี๋ยว เบิ่งเขาเจ้าโหดน้ำครับ สาดเต็มแล้ว นะครับพี่น้องไปกินข้าวกันเลย จะไปซื้อน้ำไม่ได้ซื้อครับน้ำเปล่าลงทานมันเต็มอยู่
ได้ลงรถได้สารซึมเต็มล้านอยู่
อืม
ที่เขาติดตั้งใช้
แซ่บแล้วกินหลายหลาย มานี่แหละหมองอยู่หมองนอน แม่เอาน้ำไหม น้ำดื่ม for each โอ้ย ไม่ใช่ลุงจะเปิดเพลงอย่าง
เนี่ยจะพาเธอไปกินอยู่ไปกรุงเทพ
ไหนแม่พาไปหน่อยเออร้านนี้พี่เหมยพี่เหมยทำอร่อย
เนี่ยนะ
ไม่รู้ได้ไงอร่อย
เข้าไปเยอะไง ไม่บอยอีเลียอันผมติดตามแล้วอยู่ผมมากินเฮ็ดกับเขาวแต่แรกแล้วเฮ็ดปลาหมึกซาซิมิ
มันอยู่แถวบ้านฉันแถวบ้านพ่อฉัน
ใช่ไหมครับแม่ จะกินแล้วเฮ็ดซาซิมิบัดนี้แล้วก็มาเปลี่ยน
อืม
จาก
เป็นอัน
จากร้านจากร้านมีโต๊ะนั่งสองโต๊ะเล็กๆเป็นเหมยแบบหมึกซาซิมิแหม
แม่น
ตอนนี้เป็นร้านแบบ
แบบกว้างเลยแล้วแล้วก็เปิดสาขาใหม่
ใหญ่มาก
อืมกดไปนะ
แล้วเปิดสาขาใหม่
นี่ล่ะร้านที่มันแซ่บมันก็จะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆบ่แม่นเฮ็ดบึ้มเลยใหญ่เลยแล้วก็ดังเลย
ของทะเลสดสดทุกอย่าง
อืม
ดูคลิป
ปลาเก๋าทอดให้มันแซ่บเพราะว่าปลาเอยไป
ปลาเกาอยู่ไหน ปลากระพง
ปลากระพงทอด
จากร้านมีโต๊ะเล็กๆสองโต๊ะอะขายหน้าบ้าน
ปื๊ดกดจนพูนจานแหม
อืม
อืม <laughs> น่ากลัวแฮงอ่ะ ห้องน้ำอยู่ไสล่ะ นี่บ่
ได้อืม
ห้องน้ำคือเก่าแถมบ่อาบได้บ่ล่ะหม้องนี้
ได้ผมฟังผมกับแม่ครับงับไปประมาณสองร้อยเมตร
ไป บ่ รอแต่สินอนก่อนหรอกจั่งอาบ
จะให้เป่าเติมเงินให้
เอาเงินมา
ยี่สิบบาทเออ เติมก่อนแล้วบ้าง
อืม มีแม่น้ำซุป
ตัวไม่เอีย
อืม
มันก็พออยู่บาเสียบ
มันก็เอาแม่ครัวเนาะซั้นนำเนาะมาเฮ็ดได้ แม่ครัวบ้านเรานี่มีแต่เลิศเลิศเดะ
แค่น
ช่วยงานดีพร้อม เว้าก็ม่วน เขาว่าเป็นหมอลำพ่อย่อหยาดลม
อืม
วันนี้พี่เปาใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จ้ะ
เดี๋ยวรับรับก่อนป้านหอมก่อน
หมดไอเซน อันนี้ไข่เจียวนะครับวันนี้นอกเวลางานเด้อครับเด้อ
เนี่ยยังไม่พี่
อืมขออนุญาตเดี๋ยวจะถึงเขากินกับโรงครัวเนาะโรงทานเพิ่นเนาะ
เนี่ย ห้องท่าน
กินแบบว่าแบบหลายแบบ
ไข่เจียวล้วนๆด้วย
อืมหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้องก็ยังเห็นเนี่ยล่ะมันจะมีหม้องปูสาดนอนนี่โอ๊ยหูเสียวอูมานำซะ
ตัวน้ำปืนดีแล้วมันเย็น
อือ ฮะ
ดูดวิญญาณดีครับจริงแล้วมันปืนว่ามันเย็น
อืม ดูดวิญญาณดีอะแหล้ว
อืม
แขวนเอเปนของดีครับบ่รีบไปแขวนเปลใส่บุส่งรูปมาแล้วทันได้เบิ่งอยู่คาถ่ายคลิป
เขาเรียกบอก
อืม
นั่งทำยังรออยู่เขาถ่ายคลิปคลิปหนึ่งคนท่านลง
ฮะ
ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งท่านลงอยู่
อืม
ระบาดปากโกเกือบเป็นต้นกำแพงเข้าไปเลย
บ่
นั่นนี่เลย
รถกูบ่
นั่น
ให้รูปเบิ่งอะ
ทุกตัวรู้อยู่
อืม
ไปว่าได้เลย
เกือบชนแม่นบ่อ๋ออยู่ข้างกอไผ่ตัวนั้น
แม่น แม่นทุกตัวรู้อยู่
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตกินก่อนครับ